เรือนหอหลังเก่ากุ้งพลอยตามบุกถึงบ้านศรรามสั่งห้ามใกล้ลูกค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับทางด้านของสาวติ๊กเองนั้นนะคะได้ออกมาไลฟ์ขอทวงบุตรค่ะคืนสู่อ้อมอกแม่จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายลามไปถึงปัญหาเรื่องเงินและขู่แฉอดีตสามีก่อนหน้าอดีตสามีอย่างคุณศรรามเองออกมาตอบปมที่ภรรยาบอกว่าคุณหนุ่มไม่ให้เจอลูกจริงไหมก็สิบเดือนไม่ยอมให้เจอบุตรเลยต้องเรียนแบบเนี้ยตั้งแต่เราแยกทางกันผมเนี่ยได้พบบุตรเดือนละสองครั้งโดยที่ผมมอบหมายให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเป็นคนประสานงานในการพบบุตรทุกครั้งเพราะบางทีผมทำงานอาจจะไม่สะดวกปรากฏว่าคุณติ๊กเนี่ยพาบุคคลภายนอกที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเขามาบอกผมว่าต่อไปไม่ให้มาเจอกันที่ร้านอาหารแล้วให้ไปนอนที่ห้องติ๊กเลยผมก็เรียนผู้ใหญ่นะครับให้ท่านว่าผมยังไม่รู้จักท่านแล้วผมก็มีสิทธิ์ในการดูแลบุตรอยู่แล้วแล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าจะมานั่งพูดกับท่านทำไมเพราะว่าผมมีหน้าที่เอาบุตรมาเจอแม่แล้วผมก็บอกคุณติ๊กว่าผมไม่มีความประสงค์จะให้บุคคลภายนอกมาพบบุตรที่พาบุตรมาก็คืออยากให้คุณติ๊กมีเวลาอยู่กับบุตรและไม่นานมานี้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ผมก็ให้คุณแม่เขานั้นเจอน้องวีจิเดือนละสองครั้งแต่ให้ตรวจ เอ ที เค มาก่อนทุกครั้งซึ่งวันเสาร์พี่เลี้ยงเองก็ต้องพาวีจิไปเจอคุณแม่ก็ถามเรื่องผล เอ ที เค เขาส่งเป็น voice ส่งมาในเครื่องของพี่เลี้ยงว่าทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่อง เอ ที เค ถ้าเกิดว่าต้องตรวจ เอ ที เค ที่ผมไปทำงานที่อื่นผมก็ตรวจ เอ ที เค ผมเองเนี่ยไปออกกอง YouTube ของผมผมตรวจ เอ ที เค หรือเปล่าผมก็ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะว่าพี่เลี้ยงผมกับผมตอนนี้วีจิเข้าโรงเรียนแล้วเราตรวจ เอ ที เค กันทุกอาทิตย์แล้วก็วันพุธวันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อนแล้ววันจันทร์ต้องไปโรงเรียนวันพุธเองกลางสัปดาห์ตรวจ เอ ที เค แล้ววันพฤหัสก็ไปโรงเรียนวีจิต้องตรวจด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งสำคัญในตอนที่ไปโรงเรียนเพิ่งเจอกันตอนต้นเทอมเราเองเป็นคุณพ่อน้องวีจิแต่เราต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้กับบุตรของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆที่โรงเรียนด้วยเรื่องราวก็จบไปค่ะอดีตภรรยาอย่างคุณกุ้งพลอยก็ยอมเตรียมแล้วก็ไม่นานมานี้เธอเองก็ควงนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเคลียร์ใจตอบสถานะว่าเป็นพี่น้องกันจริงหรือไม่กับหนุ่มโบ๊ทสาวกุ้งพลอยหรือว่าติ๊กล่าสุดทั้งคู่เคลียร์ใจประเด็นนี้ค่ะจริงๆแล้วเป็นน้องที่สนิทกันมากเราก็มีผู้จัดการคนใหม่คือคนเดียวกันเราก็เจอกันบ่อยสมมุติมีงานอีเวนต์เราก็ไปแล้วก็ไปด้วยกันบ่อยพอเจอกันบ่อยก็ถ่าย TikTok กันตอนนี้สถานะพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่ได้ติดหากอนาคตจะมีแฟนเด็กแต่น้องเขาเองก็มีแฟนแก่ติดหรือเปล่าก็ต้องถามเขาทางด้านโบ๊ทยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันถามว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมก็เป็นเรื่องอนาคตไม่ติดที่มีแฟนแก่เพราะว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุส่วนข่าวลือว่าคบกันสร้างกระแสกุ้งพลอยเผยว่าหนูเข้าใจว่ามุมมองของคนแต่ละคนต่างกันจะคิดว่าสร้างหรือว่าไม่สร้างไม่ว่ากันไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องอยู่ต่อไปเราก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไปก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ